เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยนะครับผมปกติเนี่ยจะลงคลิปตอนดึกนะฮะแต่พี่เขาบอกว่าพี่ทำไมลงแต่ตอนดึกอ่ะผมเม้นไม่ทันลงตอนเช้าบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมจัดไปเลยนะฮะ7 โมงเช้านะครับผมจะลงตี 5ก็กระไรอยู่นะแต่พี่ตื่นแต่ตี 3แล้วนะฮะ ลงไปเลย7 โมงเช้าวันนี้ละกันนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา พูดถึงหัวข้อเนาะการโอนย้ายก๊กนะครับผมหรือว่าการสลับก๊กนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเข้าสปอนเซอร์สุดแสนใจดีของเรากันก่อนเลยละกันสำหรับ PowerPay นะฮะใครสนใจอยากจะเติมเกมราคาถูกนะครับผมให้นึกถึง PowerPay นะเปิดร้านตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เลยนะเพื่อนๆนะฮะขั้นตอนแรกนะครับผมทักไปไม่ว่าจะทางเฟซทาง LINE นะครับผมก็จะได้ลิงก์แบบนี้ขึ้นมานะฮะให้กด go to shop นะฮะหลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกเกมนะครับผม หลังจากเลือกเกมแล้วให้ทำการเลือกแพ็กเกจแล้วก็ทำการเลือกราคานะครับผม เลือกราคาเสร็จแล้วนะฮะให้เพิ่มใส่ในรถเข็นนะฮะขวามือบนจะมีรถเข็นอยู่นะครับผมกดลงมาแล้วก็ตรงสนับสนุนเนาะใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยสำหรับใครที่ใส่แล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะฮะคุณเป็นหนึ่งคนที่สนับสนุนช่องของเราเนาะตอนนี้ ช่องของเราก็ใกล้จะ 6,500 ซับแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะหลังจากนั้นก็เนาะยืนยันคำสั่งซื้อไปเลยนะครับผมจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้ทำการแคปสลิปแล้วก็ส่งให้แอดมินนะส่งรหัสอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมเนาะระบุเซิร์ฟเวอร์ตามที่แอดมินเขาขอมานะครับผมอยากได้แพ็คไหนก็แคปไปบอกแอดมินได้เลยนะฮะไม่ต้องออกจากเกมนะเพื่อนๆรอสักครู่นึงนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเขาจะบอกเองว่า กำลังทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะฮะถึงตอนนั้นเราค่อยออกจากระบบนะครับให้ทำการเล่นตามปกติเลยอันนี้ก็เป็นราคาณปัจจุบันนะครับผมเนาะ อาจจะมีลดลงบ้างแล้วแต่แอดมินเขาจะจัดโปรโมชั่นนะครับผมเนาะแต่อันนี้เป็นราคาคร่าวๆนะครับอ่ะ ผมได้ไปดูนะฮะในกลุ่มหลายๆคนแล้วนะฮะคอมเมนต์กันนี่แบบขัดหูขัดตามากตอนกูไม่ทำแม่งก็แบบ มีคนมาบอกอ่ะเอ้ยพี่มันสลับอย่างนั้นมันสลับอย่างนี้แต่พอไปอ่านจริงๆคือแม่งใช้ไม่ได้เอาตรงเลยนะคือแม่งแบบมั่วมันมั่วนะมันมั่ว จริงๆแล้วเนี่ย การที่เราจะสลับนะครับผม การโอนย้ายดาวหรือว่า เขาเรียกว่าของต่างๆของตัวเนี้ยสมมุติว่าผมจะย้ายตัวเตียนอุยแล้วกันสมมุติตัวเนี้ยอุยซีม้าเฉียวเล่าปีจูกันเหลียงทุกคนจะรู้ว่าผมมีเตียนอุย2ดาวอยู่เนาะมีเตียนอุย2ดาวอยู่ตอนที่ กวนอูยังไม่มาถามว่าพอเราจะย้ายเนี่ย ต้องทำยังไงนะฮะก็คือเข้ามาตรงเพิ่มเติมแล้วก็ตรงสลับขั้วเห็นไหม พอเข้ามาตรงสลับขั้วเนี่ยกดไปเลยฮะ มันจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหม แม่ทัพแล้วก็โปรดเพิ่มแม่ทัพเนี่ยเห็นปะมันจะมี2อันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทำการนะฮะกดเพิ่มแม่ทัพเตียนอุยของเราไปก่อนเลยเพื่อทำการโอนย้ายนะฮะ ส่วนถ้าเราจะโอนตัวไหนที่มันลงสู้เนี่ยเราต้องถอดออกจากทีมก่อนนะสมมุติว่าเราจะโอนไอตัวแบบเล่าปีอย่างเงี้ยเราก็ต้องถอดเล่าปีออกก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราถอดมาแล้วกันสมมุติว่าเราถอดมาแล้ว เราจะเอาเตียนอุยไปโอนให้กับตัว กวนอู2ดาวอย่างเงี้ยได้หรือเปล่า บางคนในกลุ่มบอกว่าได้มันไม่ได้นะครับผม เตียนอุยเนี่ยมันเป็น เจน1มันเป็นตัวเจน1ถามว่าดูยังไงเจน1เจน2มันจะมีกล่องอยู่ในร้านปรารถนาก็ลองไปกดดูนะฮะเนี่ยเห็นไหมมันจะ สามารถโอนได้เฉพาะม้าเฉียวเสี่ยวเกี้ยวแล้วก็เตียวเซียน ถ้าเกิดว่าเราจะโอนให้ เสี่ยวเกี้ยวแล้วกันเนาะสมมุติว่าเอ้ยอยากได้แบบตัวลดเกรดว่ะไม่อยากได้ตัวสตันละอยากได้ลดเกรดแถวหลังเนาะเราก็กดให้เสี่ยวเกี้ยว
ตอนนี้ท่านพี่กำลังคิดถึงข้าบ้างไหม
หรือเราอยากจะ โอนให้ไอตัวแบบตัวสถานะใบเฮ้ยในเราก็มีผีเสื้อเงาจันทร์ละโอนให้ตัวใบดีกว่าเผื่อแบบจะได้ใบแม่งทั้งทีมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
ให้ข้าเป็นผู้ยุติกลียุคนี้เถอะ
กด ตัวที่2เป็นตัวเตียวเซียน เรามันมีตัวอย่างให้บอกอยู่อ่ะมันมีตัวอย่างบอกอยู่ข้างล่างเห็นไหมเรากดขึ้นมา มันจะมีระดับดาวบอกนะฮะระดับเลเวลนะฮะอัพขั้นพัฒนา ก็คือทุกอย่างอ่ะทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็เลเวลแบบภาพด้วยนะฮะ อันนี้ปลุกพลังไม่ปลุกพลังอันนี้ก็คือมันจะโอนมาหมดเลยนะฮะมันจะโอนมาหมดเลยมันจะทำการโอนตรงเนี้ยมาฝั่งนี้นะครับผมโอนจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะ ตัวไหนที่เราจะทำการโอนเนี่ยให้เอาไว้ตัวที่2ไอตัวแรกเนี่ยคือตัวที่เราจะไม่ใช้แล้วนะให้ถ่ายโอนเข้าไปนะสมบัติก็เหมือนกันนะสมบัตินี่เราจะไม่พูดเดี๋ยวมันจะงงนะก็คือทำเหมือนกันนั่นแหละทำเหมือนกันนั่นแหละนะฮะ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยถามว่าพี่หาจากไหนก็ทำเหมือนเดิมเลยอันไหนที่เราไม่รู้ว่าจะหาซื้อจากไหนให้กดแม่งไปก่อนเลยนะฮะมันจะบอกเราเองว่าเนี่ย ให้มึงไปหาจากตรงนี้นะเนี่ยมันมีคำว่าไปเนี่ยก็นั่นแหละไปหานะฮะไปหาจากตรงนั้นแหละนะฮะแล้วเรากดเข้ามาเลย ที่ ด่านของมันนะครับผมทุกด่านมันจะมีร้านค้าอยู่นะฮะขวามือล่างสังเกตดูถ้าไม่สังเกตมันก็จะไม่เห็นนะครับผมนี่นะแล้วก็กดตรงร้านค้า มันบอกว่าใช้หินดาวสลับล่างเนี่ยฮะสีทองเห็นไหมก็คือตัวนี้ ก็ให้ทำการซื้อมานะฮะให้ทำการซื้อมาสมมุติว่ามึงจะสลับมึงก็ซื้อถ้าไม่สลับก็ไม่ต้องซื้อให้ดองไว้แล้วเอาไปแลกเป็นตา skill ในวันข้างหน้าเมื่อทดสอบถึง150ดาวค่อยเอาไปแลกเป็นตา skill เอาส่วนใครที่แบบว่า เอ้ยเลือกผิดอ่ะอยากเล่นแบบว่าตอนนี้เล่นง่ออยู่อยากไปย้ายไปเล่นจกอะไรเงี้ยก็ได้ก็ซื้อสะสมไว้เลย ไอหินเนี่ยซื้อได้วันละ2ครั้งมึงสะสมไปเลยนะสะสมไปวันละ2เม็ด2เม็ดนะ2เม็ด10วันก็20เม็ดละก็โอนได้ละนะฮะ10วันก็โอนได้ละ แต่นะครับผมถามว่าเอาพี่ถ้าสมมุติว่าเรามีตัวสมมุตินะเราเล่นสายง้อ ผมมีลกซุนอยู่อะพี่แต่ว่าผมไม่มีไอตัวเจนเดียวกับลกซุนอะเดี๋ยวเราไปดูเนาะ ตัวเจนเดียวกันมันดูยังไงนะเข้ามาตรงร้านปรารถนา เข้ามาตรงร้านปรารถนาแล้วมันก็กดดูเลยมันจะมีวงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3ไอตัวนั้นอ่ะมันจะสามารถ โอนได้เฉพาะ4ตัวนั้น เข้ามาตรงร้านปุ๊บสมมติมีลกซุนนะเรากดดูเลย ตัวไหนมีลกซุน ตัว2นะฮะเป็นชิ้นส่วนแม่ทัพวงเล็บ2เมื่อกี้สังเกตดูนะเราจะโอนไอตัวเตียนอุยใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาแค่ม้าเฉียว เสี่ยวเกี้ยวเตียวเซียนใช่ไหมล่ะ4ตัวเนี่ยก็คือตัวเจน1ไอเตียนอุย2ดาวเมื่อกี้นะแต่พอเราจะโอนตัว ลกซุนเนี่ยสมมุติว่าเราจะโอนตัวลกซุนไปให้เล่าปี่ เราต้องมีเล่าปี่ก่อนถ้าไม่มีเล่าปี่มันจะไม่สามารถโอนได้ใช่ว่าเรามีลกซุน6ดาวแล้วเราไม่มีเล่าปี่เลยเราจะโอนไปให้ตัวไหนอ่ะถูกปะล่ะเพราะเราไม่มีตัวละครเล่าปี่0ดาวอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาทำการเปิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นตู้ทองหรือว่าจะมาสะสมที่ร้านปรารถนาก็ได้ เปิดให้ได้เล่าปี่0ดาวก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปทำการสลับนะฮะสลับก๊กเหมือนเดิมตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวสมมุติว่าได้ตัวที่มันไม่มีในก๊กนะสมมุตินะ เข้ามาตรงสลับขั้ว สมมุติไอตัว อุ๋ยซีชายหาดตัวเนี้ยอุ๋ยซีชายหาดสมมุติว่ามันเป็นลกซุนเนาะเรากดไปปุ๊บเพิ่มลกซุนเข้าไปปุ๊บ
นกกลไกจะพาข้าบินไปสู่ทุ่งสงคราม
แล้วเราจะโอนให้กับตัวอื่นที่มันไม่ได้อยู่ในกล่องเดียวกันหรือว่าเจนเดียวกัน แล้วกดขึ้นมา เห็นไหม มันจะไม่มีให้เลือกเพราะเราไม่มีตัวละครนะครับผม ส่วนไอคนที่มันบอกว่าเอ้ยทำไมเราจะโอนจากตัวนั้นไปตัวนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า เขาเรียกว่าไงอะ ทำ6ดาวไว้แล้วอ่ะ ทำ6ดาวไว้แล้วอย่างม้าเฉียวเงี้ยทำ6ดาวไว้แล้วกูจะโอนไปเป็นลิปโป้6ดาวอะไรเงี้ย มันไม่สามารถทำได้ มันต้องโอนเจนเดียวกันเท่านั้นนะครับผมชุดว่ายน้ำก็ส่วนชุดว่ายน้ำซามูไรก็ส่วนซามูไรกล่องเจน1เจน2เจน3ก็ต้องอยู่ในเจนนั้นๆส่วนในวิดีโอแรกๆที่มันอัปเดตมาเลยแล้วผมเคยพูดว่า ถ้ามันโอนได้เนี่ยอยากจะโอนม้าเฉียวไปเป็นลิปโป้เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเรายังไม่รู้เนาะเรายังไม่รู้แล้วผมก็ยัง เขาเรียกว่าไงมันอัปเดตมาใหม่อ่ะอัปเดตมาใหม่ปุ๊บผมก็ทำวิดีโอบอกไปเลยว่าเอ้ยเนี่ยมันมีอันนี้อัปเดตมานะอันนี้อันนี้อันนี้นะอย่างเงี้ยเราก็บอกไปใช่ปะล่ะแต่อันเนี้ยคือเราไปศึกษามาแล้ว แล้วผมก็ปล่อยเว้นไว้ตั้ง2วันนะเว้ยว่าเอ้ยมันจะมีคนแบบรู้หรือเปล่าว่ามันต้องทำอย่างนี้นะสุดท้ายคือแม่งบอกกันมั่วไปหมดแล้วคนอื่นแม่งก็ เอาไปทำตามอ้าวเดี๋ยวกูอัพตัวนี้ไปเลยให้แม่ง6ดาวไปเลยเดี๋ยวพอวันข้างหน้าลิโป้เข้าตู้เดี๋ยวกูซื้อลิโป้มาโอนจากม้าเฉียวไปเป็นลิโป้จบอะไรเงี้ยไม่ใช่ที่จริงไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราเป็นตัวม้าเฉียว สมมุติว่าเราใส่ม้าเฉียวไปปุ๊บ
บุญคุณที่ท่านหยางเห็นคุณค่าของข้า
ที่มันจะโอนได้มันจะมีแค่ตัวเตียนอุยเสี่ยวเกี้ยวและเตียวเซียนเท่านั้นนะฮะ
คงต้องใช้ความตายชดใช้
นอกจากนั้นจะไม่สามารถทำการย้ายได้ เข้าใจตรงกันนะเผื่อบางคนแบบว่าลักไก่มั่วนะฮะบางคนบอกไม่ได้ได้ไงผมไปดูตัวแดงเอ้าไอหาตัวแดงกับตัวทองมันไม่เหมือนกันเนี่ยอย่างตัวทองเนี่ยอย่างกุยแกเนี่ยเห็นไหม
ไม่อยากเห็นใต้เท้านี้ตกการเลย
กุยแกมันก็จะโอนไปทางด้านของเล่าปีกาเซียงลกซุนเห็นไหมเราไม่มีลกซุนมันก็เลือกไม่ได้แต่เรามีกาเซียงเพราะเราซื้อมาเปิด
ข้าเศร้าใจนัก
skill เราก็สามารถเลือกได้
บางครั้ง
เห็นปะ
ผลลัพธ์ก็สำคัญกว่าลีลาระหว่าง
เราก็สามารถเลือกได้ตัวไหนที่มีเท่านั้น เฉพาะตัวที่มีเท่านั้นถึงจะทำการ สลับก๊กได้ โอเคตามนี้นะส่วนไอ้ตัวแดงเนี่ยที่เขาบอกว่า ก็ไปลองกับตัวแดงมาแล้วก็ตัวแดงมันเจนเดียวกันมันเท่ากันหมดมึงเข้าใจไหม
ยอดแม่ทัพผู้หองอะไรนะ
เนี่ย
ข้าฟันดาบเดียวก็จัดการได้แล้ว
ตัวแดงคือมันเจนเดียวกันหมดเลยมันไม่มีแบบกล่อง1กล่อง2กล่อง3เหมือนตัวทองถูกไหม แล้วมันจะไปเอารวมกันได้ยังไงอ่ะก็มันเปิดเกมมาแม่งก็มีมาทุกตัวตัวแดงอ่ะมันไม่ได้แบบทยอยเข้ามาเหมือนตัวทองเนี่ยถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องไปเชื่อใคร อีกอย่างหนึ่งทุกคนเนี่ยมาคอมเมนต์ของผมอะมาคอมเมนต์ตลอดแค่ทุกคนคอมเมนต์ถามอะว่าเอ้ยพี่ ตรงนั้นตรงนี้ทำแบบนี้ใช่ไหมอันไหนที่ผมรู้ผมบอกหมดนะไม่มีกั๊กไม่มีอะไรอยู่แล้วดีกว่าไปโดนไอ้พวกเฮียแม่งปั่น
เพียงให้ข้าปกครองหมื่นทหารจะต้องสามารถพิชิตเตียวตงได้แน่
บอกว่าเอ้ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวนั้นได้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้คือไม่ต้องไปเชื่อยังไงเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราเป็นพี่น้องกันอุตส่าห์แบบว่าทำเกมเนี้ยมาเรื่อยๆจนยอดซับมันถึงขนาดนี้แล้วแล้วยอดวิวยอดติดตามอะไรมันก็ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจที่จะถามนะคอมเมนต์สอบถามพี่ได้เลยพี่ตอบทุกเม้นต์ยกเว้นคลิปวิดีโอเก่าๆอาจจะไม่ได้กลับไปตอบแต่วิดีโอใหม่ๆที่พี่ลงอ่ะสมมุติว่าพี่ลง เมื่อวานลง อีกคลิปนึงแต่วันนี้จะมาลงสลับขั้วอย่างเงี้ย คนที่มาคอมเมนต์สอบถามอ่ะไม่จำเป็นต้องไปเม้นคลิปเก่ามาเม้นคลิปใหม่เลยเดี๋ยวพี่จะตอบในคลิปใหม่เลยเนาะอ่ะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะจะได้แบบไม่สับสนกันเพราะว่าในกลุ่มอ่ะอย่างที่บอกไปแหละบางคนมันก็ปั่นนะครับผมบางคนมันก็ปั่นให้เรา
ทหารข้าสามารถเดินทาง6 วันได้ไกลถึงลี้
สร้างตัวละครเพื่อแบบ ให้ตัวเรามันกากกว่ามันอ่ะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนะนำให้ถามหลายๆคนเนาะถามหลายๆคนศึกษาหลายๆเจ้านะฮะอย่าไปฟังคนคนเดียวไม่งั้นเนี่ยเราจะโง่นะครับผมอ่ะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเช้าวันนี้นะครับผมแล้วก็ฝากสวัสดี พี่ๆน้องๆทุกคนที่ตื่นเช้าตื่นสายตื่นบ่ายตื่นเย็นกันด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับสปอนเซอร์ของเรานะ Powerpay นะครับผม เติมถูกนะฮะเติมถูกกว่าเติมเองแน่ๆล่ะนะครับผมแล้วก็เติมแพ็คเยอะๆเนี่ยลดราคาด้วยนะเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึงตี 3กันเลยนะครับผมเอาใจสายโต้รุ่งนะฮะอ่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยด้วยส่วนคำหยาบนี่ไม่ต้องขออภัยนะมันเป็น character ของเราตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับผมเนาะส่วนคนที่มาติดตามใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเนาะทุกคนทุกท่านกันเลยนะฮะที่ช่วยสนับสนุนช่องของเรานะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะเดี๋ยวจะมีทำเกมใหม่ด้วยนะฮะเป็นเกมเกี่ยวกับ One Piece เนาะเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันเป็นเกมมือถือนี่แหละเป็นเกมมือถือนี่แหละนะฮะของ store ไทยแปลไทยด้วยนะครับผมเนาะก็รอติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม